สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะนะเดี๋ยวเราจะพาหนุ่มสาวนะไปแช่น้ำก่อนกลับบ้านนะคะก่อนเข้าบ้าน นะสระการบินไทยนะตอนนี้เดี๋ยว พ่อพลายกำลังเตรียมตัวไปนะคะ สาวสวย ไปแช่น้ำก่อนกลับบ้านนะเย็นๆวันนี้
กลับบ้านหรือยัง
วันนี้ร้อน
หรือจะไปไหน
เป๊ปซี่หรอ ไม่รู้ไม่ได้มองด้วย เรื่องอะไรครับเจเมย เดี๋ยวไปเจอกันนะที่สระเนาะ นี่นะคะน้องมุกกับพ่อพลายนะเดินมาเรื่อยๆแล้วนะนี่ก็อยู่ในโครงการเนาะ สาวสวยหนุ่มหล่อนะกำลังเดินมานะคะ ไป ว่าจะไปแช่น้ำที่สระการบินไทยไม่ได้ไปนะคะ มาทางนี้เลยแล้วกันมาทางบ้านเรา เดินตามกันมาต้อยต้อยเลยนะคะ อืม เดินตามกันมาต้อยต้อยเลยนะดู
มา
น้องมุกเดี๋ยวแวะตลอดนะแวะตลอดทาง เด็กอ้วนอ่า พ่อพลายเนี่ยมารับ วี ไอ พี อีกแล้วนี่ นำมารับตีตีกลับบ้านอีกแล้วนี่มาเจอกันเมื่อกี้นะ นะขอขอขึ้นขอขึ้นนะจะได้ลงอาบน้ำไหมเนี่ย จะได้ลงอาบน้ำหรือเปล่า ไปกันเลยดูบรรยากาศ <coughs> บรรยากาศนะเอ้เฮ้อ
มามา
เออ
มกมา
เออ
มก
เออ
ไอ้ตั้มถึงมา
มาถึงสระแล้วนะ แสงบืนที นะมาถึงสระแล้วนะก็จะพาลงไปแช่น้ำนะสักแป๊บหนึ่งนะก็จะได้ขึ้น บ้านนะคะ ตอนแรกว่าจะไปสระการบินไทยแต่ตรงนี้ก็ เราก็เอาช้างมาผูกที่บ้านเขาแล้วเนาะ ทีนี้ก็เลย นี่ นะมาลงสระนี้ละกันนะ ลื่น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  ลื่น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  อาบน้ำแช่น้ำก่อนนะกลับบ้าน จะได้เย็นๆ คอยดูว่า จะเป็นยังไง เปียกกันไหม วันนี้น้องตีตีลงไปด้วยนะลงไปด้วยนี่เสียวอยู่ <laughs> เสียวอยู่นะเสียวอยู่ <laughs> น้องมุกจุ๊บก่อน น้องมุกมุดลง มุดลงน้องมุกอืมนี่พ่อพลายเล่นแรงไม่ได้ พ่อพลายเนี่ยจะจะกินดินตลอดเลยนะพ่อพลาย อาบน้ำแป๊บหนึ่งเนาะนะพอเย็นๆได้กลับบ้าน ต้องห้ามไว้นะไม่งั้นกินดินนะนี่ เล่นมีแต่ดินเลย นะ ก็กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะนะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่บ้านนะคะนี่กำลังขึ้นไปนะบ้านแล้วเนาะ และแล้วพวกเขาก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง มาเส้นทางใหม่ <laughs> ได้มาหลังบ้าน นะข้ามรั้วมา ข้ามรั้วเป็นหรือเปล่า ข้ามรั้วก็ค่อยข้าม ข้ามรั้วมานะคะข้ามรั้วมา ปะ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 กินหญ้าเขากินหญ้าเขา กินหญ้าเขา เขาปลูกหญ้าไว้นะ แต่ไปกินหญ้าเขานะลูกนะ ถึงบ้านแล้วนะถึงบ้านแล้วสาวสวยกำลังข้ามรั้ว ข้ามรั้วอ่าถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว มามาเร็ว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  มาถึงบ้านแล้วนะคะ นะก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะนะไปรับ อ่าหนุ่มมาอยู่บ้านด้วยนะคะนะวันนี้ก็ คิดถึงมากเนาะนะไปรับหนุ่มถึงที่เลยนะกลับมาอยู่บ้านเรา นะก็สำหรับใครที่ชอบนะคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะนะก็ลาลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ